สวัสดีครับนี่ช่องบักสันบ้านนานะครับหลังจาก อยู่อิสราเอลมาห้าปีตอนนี้มาอยู่ที่ ประเทศไทยที่บ้านแล้วนะครับหน้าก็จะดำๆหน่อยนะครับ สู้แดดหน่อยครับช่วงนี้นะครับผมเอาวันนี้ก็จะมาทำภารกิจนะครับผม ตัดต้น ตะข้อนะครับผมไปไปดูกันครับ โอนไปฝั่งไหนนะโอน โอนมาฝั่งนี้พอ นายตัดแต่ฝั่งนี้พอฝั่งนู้นไม่ต้องตัดอ่ะ
เลี้ยงหลายดิ
ด้วยกระหลายแล้วเนาะไปทางฝั่งหลายเนาะเพราะฝั่งทั้งที่ไม่มีกิ่งนี่นะ กัดมันเนี่ยกัดมันก่อน
กัดมันไม่ได้หรอก
<laughs> หัวดีๆเออเอาฝั่งนี้พอ ตายกูตาย ตาย ไหวไหวไหวลงมาก่อน ลงมาก่อน ฝนมันตกฝนมันตกใหม่แล้ว นี่ครับ <coughs> ต้องตัดออก แต่ไม่ไหว ลิงหน่อยไม่ไหว ขี้เถ้าก็ช่วยอะไรไม่ได้ ฮะ ขี้เถ้าช่วยอะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้หรอก
<laughs> ตาย
นั่นรังมันไม่ได้เลย
อ่า เรียบร้อย จบเกม หมดหลายโพด บ๊ายบายครับ